คุณแม่สวยมาก แท่งสวยมาก ไม่กล้ามิ้มเลยอะรู้สึกหนึบๆนิดนึง ความฉ่ำวาว 1 2 3แพ็กเกจของเขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ pigment ชัดมาก แล้วก็สีสวยมากนี่รู้สึกว่าในทา top coat เยอะไปหน่อย ดูดิ เชด ต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่าลิปสติกของเราเนี่ยมันจะเหลือมากน้อยแค่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knack Chira นะ วันนี้คือตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมาลองลิปสติกที่เป็นกระแสดังมากๆนะคะ ในช่วงนี้แล้วก็มีคน request กันเข้ามาเยอะมากจริงๆนะ คือถ้าไม่รีวิวเนี่ยก็น่าจะโดนสาปได้นะคะ นั่นก็คือ 2 ตัวนี้เลยค่ะ จะมีของ KIKO นะคะ แล้วก็ของ KATHY ซึ่ง KATHY ไม่มาค่ะ สั่งแล้วนะ แต่ว่ายังมาไม่ถึงนะคะ คือตอนนี้ในแอปอะมันขึ้นแล้วว่าบริษัทขนส่งกำลังนำจัดส่งนะคะ ก็คิดว่าน่าจะมาถึงวันนี้นะคะ ก็น่าจะมาทันเนาะ ก็เลยเนี่ยตั้งกล้องแต่งหน้าเตรียมรีวิวแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันที่ตัวนี้ก่อนเลยเนาะ ซึ่งที่แน็กซื้อมา 2 ตัวนี้นะคะ ก็รู้สึกว่า 2 ตัวนี้เนี่ยมีการใช้งานที่คล้ายกันนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอะไรอย่างไรนะคะ จะได้ช่วยเพื่อนๆในการตัดสินใจเนาะโอเค ก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าจ้า แน่นอนว่าเราจะต้องมาเริ่มรีวิวกันที่ตัวนี้ก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะจะเป็นของ KIKO MILANO นะ ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกไหมนะคะ ถ้าอ่านออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยรุ่นของเขาก็คือชื่อรุ่นว่า Unlimited Double Touch Liquid Lip Color นะ สีนักซื้อมาเนี่ยจะเป็นเบอร์ 104 นะคะ ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ 449 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่า อุ่นแม่ อุ่นแม่สวยมาก แท่งสวยมาก มีความแบบดูดีมากเลยอะทุกคน นี่นะคะ โอ้ตาละสีแจ๊ดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตอนแรกดูในรูปนึกว่าจะนูดนะคะแต่ว่าตอนที่แน็กไปเลือกซื้อสีมันเหลือน้อยมากๆแล้ว แล้วมาดูตอนนี้เนี่ยของก็หมดก็เลยไม่แน่ใจว่าแบบเฮ้ยเราจะสามารถหาซื้อได้ที่ไหนที่แบบง่ายๆนะคะ ตอนนี้คือแน็กลอง search ดูแล้วมันหายากมากเลยนะ ส่วนใหญ่สีมันก็จะหมดไปเยอะแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามา ดูเนื้อกันดีกว่า แล้วมาดูสีนะจ๊ะ โอ้โห สีแรงมาก เอ้ยแต่ว่าถ้าเกลี่ยมันน่าจะบางเบาได้ไหม น่าจะใสๆได้หรือเปล่า พอเกลี่ยแล้วเนื้อมันมีความแบบใสขึ้นนะ แต่ถ้าทาแบบเยอะๆมันก็มีความทึบได้อะโอเค เนื้อจะประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่ เนี่ยซูมแบบใกล้เลย อ่ะฮะเลือกสีมาผิดไปหน่อยอะ เฮ้ยเธอฉันอยากได้สีนูดอะวันนี้อุตส่าห์แต่งตัวแบบว่า ชมพูหวานๆแบบอยากได้ชมพูนมนมนูดๆหน่อยไหมโอ้ได้สีจริงมาคือ ชมพูเอาเรื่องอยู่นะอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะ มาลองที่ปากกันเลยดีกว่าก็วิธีการใช้งานนะคะเขาบอกว่าให้ทาตัวที่เป็น lip color ก่อนนะคะแล้วทิ้งไว้ประมาณ1นาทีพอของเขาเซ็ตตัวไปแล้วเนี่ยเราค่อยทาตัวนี้ทับไปอีกทีหนึ่งนะคะ ฉันตื่นเต้นฉันไม่เคยลองลิปประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วลิปประมาณนี้เนี่ยมีของอีกยี่ห้อหนึ่งด้วยนะคะที่เป็นของ NYX ซึ่งของ NYX แน็กลองหาแล้วหายากมากนะคะหาซื้อไม่ได้แล้วหายากจริงๆก็เลยตัดใจเอาแค่2ตัวนี้ก่อนละกันมาค่ะลองเลย สีแรงมากทาให้รู้ว่ากูทาลิปมาเด้อ จากนั้นทิ้งไว้ประมาณ1นาทีนะคะผ่านไปแล้ว1นาทีนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ยเนื้อสัมผัสนะคะเอาแค่แบบพูดเฉยๆนะ ไม่กล้ามิ้มเลยอะรู้สึกหนึบๆนิดนึงเห็นไหม แบบนิดนึงนิดนึงนะคะแต่ว่าเราจะไม่เม้มนะกลัวไปทำเนื้อลิปเขาแบบว่า มันจะเสียอะไรหรือเปล่าก็เอาเท่าที่เขาบอกก็คือทิ้งไว้1นาทีแล้วก็ทา top coat เลยแล้วกันนะคะ พอทา top coat แล้วรู้สึกว่าสีมันสดขึ้นเนาะ หรือเปล่าหรือฉันคิดเอง แต่หัวแปรง top coat ของเขามันไม่มีความลื่นไหลเลยรู้สึกว่าแอบแข็งๆไว้หน่อย สีคือฉุดไม่อยู่แล้วแม่เบอร์104พอทา top coat แล้วนะคะเม้มปากได้สบายดีมากๆนะไม่ค่อยรู้สึกหนึบเหมือนตอนแรกเท่าไหร่แล้วนะคะ ความฉ่ำวาว แม่ความฉ่ำวาวอะและสิ่งที่เพื่อนๆอยากรู้มากที่สุดคืออะไร ฉันรู้ทันเธอเธออยากรู้ว่ามันจะสีหลุดไหมมันจะติดนิ้วติดแมสหรือเปล่านะคะมา เรามาทดสอบกันดีกว่ามาดูกันนะคะทุกคน เอานิ้วชี้แล้วกันนิ้วชี้ สาวสีแทบไม่หลุดออกมาเลยนะคะ สีไม่หลุดเลยโอเคทีนี้ ลองกับทิชชู่นะคะทิชชู่เปล่าๆ1 2 3 ยังไง ยังไง Oh my god คือมันมีหลุดออกมาบ้างเล็กน้อย มันเป็น pigment แบบเม็ดเล็กๆเท่านั้นนะคะเอาจริงแน็กให้อะหลุด 1% ก็ได้ แต่ที่หลุดแน่นอนก็คือตัว top coat เนาะ นะคะ แต่ว่า ปากก็ยังโอเคดีอยู่นะคะ สียังชัดดีอยู่มากๆ ตัวหัวแปรงของเขาเนี่ย หลังจากที่เราใช้งานไปครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งนะคะ มันจะมีสี ติดออกมานิดนึงนะคะทุกคน โอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับตัว KIKO นะคะ ส่วนของ KATHY รอก่อน ขนส่งจะมาส่งตอนไหน รอขนส่งแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขนส่งมาเมื่อไหร่เราก็ค่อยมารีวิวกันต่อนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขอพักก่อน พักก่อน Finally ค่ะทุกคนของมาส่งแล้วนะคะ โอ้โหรอนานมากนี่ 5:30แล้วนะเนี่ย เย็นมากเวอร์นะคะ ก็จริงๆต้องกินข้าวแล้วนะคะ แต่พอดีว่าเราอยากจะทดสอบการติดทนด้วยเลยนะคะ ว่ากินข้าวแล้วมันหลุดไหมอะไรอย่างไรนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะแพ็กเกจกันก่อนเลยนะคะ กับลิป KATHY ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เนี่ยชื่อรุ่นว่า Kathy Amrez Lip Duo Matte and Shine นะคะ สีที่นักซื้อมาเนี่ยจะเป็นเบอร์ 03 นะ ราคาเนี่ยถ้าจะไม่ผิด 290 บาทนะคะทุกคน มาแกะลองกันเลยดีกว่าจ้าดา แพ็กเกจของเขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มี2ฝั่ง2ด้านแบบนี้เลยนะ ตื่นเต้น เอ้ยสีสวย โอเค เดี๋ยวเช็ดปากอันนี้ก่อน อันนี้เราก็ใช้ cleansing water ในการเช็ดนะคะ มันออกยาก อันนี้ลองเป็น cleansing balm นะคะ ต้องใช้ cleansing balm อะมาค่ะ ลองกันเลยดีกว่านะคะ จะดึมเดี๋ยวให้ดูหัวแปรงสักนิดนึงนะคะ หัวแปรงของเขาเนี่ย ก็จะเป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะ ประมาณนี้เลย โอเค อย่างแรกเลยนะ pigment ชัดมาก แล้วก็สีสวยมาก ระหว่างที่รอลิปของเขาเซ็ตตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสวอชที่หลังมือสักนิดนึง <laughs> ลืม รีบไงแบบว่ารีบนะคะ เพราะว่ากลัวแสงหมด สีเบอร์ 03 นะคะ ก็จะเป็นโทนชมพู แบบว่า อมชมเลยนะคะ แล้วก็ pigment ชัดเจนดีมากๆนะ นี่นะคะ อ่ะ ลองเกลี่ยให้มันเบลอๆสิ จะได้ประมาณนี้นะ รู้สึกว่าตัวนี้เนื้อของเขานะ จะค่อนข้างมีความเข้มข้นมากกว่าของตัว KIKO นะคะ KIKO มันจะรู้สึกว่าเฮ้ยใสๆแต่ว่าเบิ้ลให้มันมีความ pigment ชัดขึ้นได้นะคะ ส่วนตัวนี้ทาแล้วคือมันตึบเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยอาจจะยากกว่า KIKO นิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ก็คิดว่าตัวลิปของเขาเนี่ยน่าจะเซ็ตตัวในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ฉ่ำมากอ่ะหัวแปรงของเขานะก็จะเป็นหัวแปรงพู่กันนะคะกล้องไม่โฟกัส สักครู่หนึ่งค่ะ ใช้ปางห้ามญาติก่อน ปางห้ามญาติมาแล้วนะคะหัวแปรงของเขาจะประมาณนี้เนาะโอเคเรามาทากันเลยค่ะ นี่พอทา top coat แล้วนะคะ เห็นไหมปากล่างคือฉ่ำวาวไม่ไหวสวยมาก อันนี้สีสวยมาก ดีผู้หญิงผิวเข้มคือรอดเลยนะสีนี้ ฉ่ำ ฉ่ำ เม้มปากได้สบายปากนะรู้สึกว่าทั้งสองตัวเลยนะพอทาตัว top coat นะหรือว่าตัวแบบเนื้อ shine ลงไปแล้วเนี่ยมันสบายปากมากกว่าเดิมนะคะทุกคนคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเห็นเหมือนกันไหม <laughs> รู้สึกว่าในทา top coat เยอะไปหน่อย ดูดิ <laughs> ไม่เป็นไรอันนี้คือไม่ติดใจไม่เอาความทีนี้ มาดูความติดทนกันดีกว่านะคะก็ นิ้วปาดไปเลยค่ะ เชอเดอ เฮ้ยตามคำเคลมอยู่นะแม่เนี่ย เฮ้ยอุ้ยมีหลุดมานิดนึงนิดนึงนะคะจะเป็นเม็ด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 เล็กๆนะคะคล้ายๆกับของ KIKO เลยนะแต่ว่าโดยภาพรวมอะ หลุดไม่เยอะเลยทิชชู่จากทิชชู่ เป็นไงมีหลุดออกมาบ้างเล็กน้อยนะคะเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทาตัว top coat เพิ่มไป แค่นี้พอนายคิดว่าของ KATHY นะคะตอนที่เราทาตัวเนื้อ shine เนี่ยอย่าทาเยอะนะคะคือถ้าทาแบบเยอะมันจะเวลาเราพูดอะ เนี่ยเห็นปะ นี่ก็ทาน้อยแล้วนะหรือว่าต้องเอาออกอีก เอาอีกหน่อยนะคือต้องทาไม่เยอะจริงๆอะต่อไปก็ทดสอบการติดทนสิจ๊ะเดี๋ยวเราจะแบ่งสองฝั่งไปเลยนะคะเป็นฝั่งที่มีของ KIKO แล้วก็ของ KATHY นะคะ แต่ก่อนอื่นก็เช็ดก่อน อันดับแรกคือเช็ดก่อน ใช้ cleansing water นะ ต้องใช้ cleansing balm ช่วย ไม่งั้นคือ เอาออกยากไม่ไหว ลืมพูดถึงกลิ่นนะ กลิ่นของเขาจะมีความหวานหวานนะคะ ส่วนของ KIKO นี่ก็ไม่ได้สังเกตกลิ่นเลย ดมแป๊บ กลิ่น KIKO กลิ่นเครื่องสำอางอะแม่ ทดสอบกันอีกรอบนึงไหมทิชชู่เม้มปาก เป็นยังไงเอ่ย หลุดออกมาทั้งสองนะคะสาว ก็มันขึ้นอยู่กับการทิ้งระยะเวลาการเซตตัวด้วยอะไรด้วยนะคิดว่าแล้วก็ปริมาณการทาที่ถ้าสมมติว่ามันเยอะไปหรือว่าลง layer มากไปมันอาจจะมีแบบชั้นที่มันแห้งแล้ว แต่ว่าชั้นด้านบนก็ยังไม่แห้งดีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะมีบ้างนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่าลิปสติกของเราเนี่ยมันจะเหลือมากน้อยแค่ไหนนะคะ ไปกินข้าวมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็อันนี้จะเป็นปากของเรานะคะที่หลงเหลืออยู่นั่นเองค่ะ ถ้าดูในภาพรวมนะคะ จากการทดลองครั้งแรกแบบคร่าวๆนะคะ จากการกินข้าวเนี่ยส่วนตัวนะคะ คิดว่าของ KIKO เนี่ยจะติดทนได้ดีกว่าของ KATHY ค่ะ โอเคค่ะ ก็มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะ ว่าหลังจากที่เราลองใช้ดูแล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกส่วนตัวของนางเองนะคะ แล้วก็เป็นการลองครั้งแรกนะคะ ต้องดอกจันไว้ว่าอันนี้เป็นแค่เพียง first impression เท่านั้นนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เป็นในส่วนของแพ็กเกจแน่นอนว่า ทางเราชอบของ KIKO นะคะ เพราะว่ามันน่ารักนะคะ มันสวย มันดูดีมากๆเลยนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเอาในเรื่องของการพกพาสะดวกนะคะ ก็ต้องให้ของ KATHY เพราะว่าของเขาเนี่ยหลอดเล็กนะคะ พกพาได้ง่ายไม่กินพื้นที่กระเป๋านะคะ อันนี้จะแบบว่าใหญ่ไปหน่อยนะคะ ต่อมาเป็นในส่วนของเนื้อสัมผัสนะคะ เนื้อสัมผัสเนี่ยทั้งสองตัวนี้ค่อนข้างมีความคล้ายกันอยู่นะคะ ก็พอทาไปเรื่อยๆเนี่ยจะแอบหนึบๆหน่อยนะ แต่ว่าพอทาตัว top coat ไปแล้วนะคะ ก็จะมีความสบายปากยิ่งขึ้นสามารถเม้มปากได้นะคะ แต่ว่าจะมีของ KATHY ที่ต้องระวังในเรื่องของการที่ถ้าสมมติว่าเราทาตัวเนื้อฉ่ำวาวมากไปหน่อยเนี่ย มันจะมีความหยิบหยิบยุนยุนอะคือเนื้อของเขามันจะ <laughs> อย่างที่เราเห็นไปก่อนหน้านี้มันจะเห็นหน่อยๆนะคะ แต่ว่าของ KIKO ไม่มีปัญหานะ คือเนยก็ทาเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่มีปัญหานี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ pigment เนี่ย pigment นะคะอ่ะให้ดูกันใกล้ๆ อันนี้คือเราทาไว้เรียบร้อยแล้ว ของ KATHY นี่พูดเลยว่าชัดมาก ตึบมาก แน่นมากนะทุกคน ส่วนของ KIKO เนี่ยก็ pigment ชัดเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าของ KIKO เนี่ยเนื้อจะมีความใสมากกว่าหน่อยนะคะ อันนี้เนี่ยคือทึบเลยนะคะกลบริมฝีปากได้มิดเลย ฉะนั้นใครที่ปากคล้ำนะคะแน็กค่อนข้างเชียร์ไปทาง KATHY นะคะ ต่อมาก็เป็นในส่วนของราคานะคะ ของ KIKO อยู่ที่ 449 บาท ของ KATHY อยู่ที่ 290 บาท ดูเหมือนว่าของ KATHY จะถูกกว่าใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ ของ KIKO เนี่ยเขาให้มาในปริมาณ 6 ml นะคะ ส่วนของ KATHY เนี่ยให้มาในปริมาณ 3 ml คือถ้าเทียบกับราคาแล้วก็ปริมาณแล้วเนี่ยของ KIKO นะคะจะถูกกว่านะคะ คุ้มกว่านั่นเอง และสุดท้ายนี้นะคะก็เป็นในเรื่องความติดทนนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นไปก่อนหน้านี้เลยนะแนคิดว่าของ KIKO ติดทนได้ดีกว่า ฉะนั้นสรุปโดยรวมนะคะสำหรับ2ตัวนี้ใช้แล้วประทับใจนะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ได้ตามที่เราเห็นในโฆษณาเห็นที่เขารีวิวกันมาก็ได้แบบที่เขาเคลมไว้นะคะ ทาไปแล้วทา top coat ทับนิ้วจิ้มอะไรอย่างเงี้ยสีไม่หลุดเยอะนะคะ ไม่ติด smudge อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างทำได้ดีในจุดๆนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าเป็นลิปอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าลองมากๆนะคะ ซึ่งใครที่สนใจตัวไหนเล็งตัวไหนไว้ สะดวกที่จะตามตัวไหนก็ไปตามได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันเลยนะ แล้วก็ใครที่เคยใช้ตัวไหนนะคะ ชอบไม่ชอบอะไรอย่างไรนะคะ มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย